โอ้โห อะไรวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกันดานะคะ คลิปนี้ก็จะพามาทำอะไรเนาะ
ดูเล็บเลย
นี่เลยค่ะทุกคนสิ่งที่
เล็บดู
ลืมไม่ได้ขาดไม่ได้นะคะสำหรับช่างเย็บผ้านะ ต้องทำได้แล้วก็ต้องทำเป็นแล้วก็ต้องทำเป็นประจำนะคะ ก็คือการทำความสะอาดจักรค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเปิดดูข้างในว่าเป็นยังไง เปิดดูว่าจะเจออะไรอยู่ในนี้ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
โอ้มือยักษ์ใหญ่มากๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ แชร์ออกไปให้คนอื่นได้ดูกันบ้างนะคะ
ไป น็อตนะน่าจะดูหูเหียนะ
ดูกันค่ะ
แต่เพราะว่ามันเป็นจะได้
ว่าจะเจออะไร
โอ้โห
สุดยอดจริงๆเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยเห็นไหมทุกคน เนี่ยทำให้เราแบบว่าเวลาเย็บมันจะ
ดูความ
เย็บไม่ลื่นไม่คล่องนะคะ แล้วก็
ทุกคน
อะไรอ่ะ
สุดยอด
มันฝืดเวลาบางทีก็อาจจะทำให้ด้ายติดข้างล่างนะคะ
ซ่อมบางช่วงอะไร
ดูสิขนาดแป้นยังติดขนาดนี้ค่ะทุกคน
เอา
นี่
โอ้โห
เรามา
เยอะมาก
เก็บเศษด้ายเศษผ้าเศษฝุ่นออกจากจักรกันนะคะ
วางใกล้ๆนี่คน มาก เออนะ
มาทำไปพร้อมกันเลยค่ะทุกคน ทำความสะอาดจักร
เออคนยังบ่ขึ้นหนอตัว
นะคะ ทำความสะอาดจักรนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ เนี่ยใช้เวลาแค่
อืม มันอ่อนเนาะ
เวลาที่เอ่อสะสม <laughs> เวลาที่สะสมเศษ ด้ายเศษฝุ่นเศษผ้านี่ประมาณแค่
อืม
ไม่ถึงเดือน
ยังห้องยัง
นานไปหรือเปล่าทุกคน ใครที่ยังไม่เคยทำความสะอาดนะ ช่างเย็บมือใหม่ต้องทำความสะอาดนะคะ หมุนน็อตออกแค่สองตัวเอง เสร็จแล้วก็เปิดออกมาแล้วก็จะเจอแบบนี้เลยค่ะ เจออะไรที่แบบว่า โอ้โห
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าจะเยอะขนาดนี้
สุดยอด
ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูค่ะ ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บข้างบนออกก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดดูข้างล่างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ข้างล่างก็มีเหมือนกันนะคะ มาค่ะ มาดูกันค่ะข้างล่าง
โอ้โห
โอ้โห เต็มเหมือนกันค่ะทุกคนเห็นไหม นี่
ยอดจริงๆความสกปรก
เศษฝุ่นเศษผ้ากองเต็มเลย ดูสิ ข้างล่างก็มี ข้างบนก็มี เกาะอยู่ที่จักรก็เต็มเลย แบบนี้ก็ทำไงคะ เก็บสิคะ รออะไร หยิบออกเลยค่ะ ใช้ ประคีบนะคะ แหนบนะคะ ประคีบนี่แหละ ทุกคนเห็นไหม ดูสิ เต็มเลยค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ ที่เราต้องทำก็คือนี่แหละ การบำรุงรักษานะคะ ใช้เขาก็ต้องบำรุงรักษาเขาด้วย เรารักจักร จักรก็รักเรานะคะ เขาก็อยู่กับเรานานใช้งานได้นานค่ะ เศษผงเศษฝุ่นแบบนี้ใครอย่าคิดว่าไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีปัญหาอะไรกับการทำงานนะทุกคน มีปัญหากับการทำงานมากๆเลยค่ะ บางทีสังเกตเย็บเย็บเสร็จแล้ว เศษผงเศษฝุ่นที่เกาะอยู่ข้างในอ่ะ ติดขึ้นไปกับผ้าเลยนะคะ แบบนั้นคือแบบว่าสุดสุดๆแล้วค่ะ ต้องทำความสะอาดด่วนนะคะ
ขึ้นข้างบนหมดแล้วค่ะ ค่ะ
ก็หาเวลาทำความสะอาดกันนะคะทุกคน เก็บออกให้หมดค่ะ เศษฝุ่นเศษผงเศษผ้า อย่าลืมนะคะ แชร์ออกไปให้คนอื่นได้ดูด้วยนะคะว่าเนี่ยเราต้องทำความสะอาดจากแบบนี้ เปิดออกมาใครใครที่ยังไม่ได้ทำหรือว่าไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ หรือว่ายังไม่เคยทำนะคะ ลองทำดูนะ ลองเปิดออกมาดูซิว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ลองเปิดออกมาดูว่าเป็นเหมือนของกันดาหรือเปล่า อันนี้คือจากที่ใช้อยู่ทุกวันนะ คนที่แบบว่าเย็บผ้าไม่ได้เย็บผ้าเยอะๆ ไม่ได้เย็บทั้งวันก็คงจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่สำหรับคนที่แบบว่าทำงานแบบเย็บทั้งวัน เย็บเยอะๆอย่างเงี้ย วันละเป็นร้อยๆตัวอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฝุ่นเยอะๆแบบนี้เลย ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองเปิดดูนะคะว่า
เป็นน้ำมันอยู่หั่นมันเป็นน้ำมันอยู่หั่น
เปิดออกมาแล้วจะเป็นยังไง เป็นเหมือนกันหรือเปล่า ฝุ่นเยอะเหมือนกันไหม ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยนะคะ ดู
เองดูดิ
ดูค่ะ นี่นี่นี่เศษฝุ่นที่เราเก็บออกจากข้างล่างนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ ตรงนี้ก็มีนะ ตรงนี้ก็มีนะคะ ตรงข้างล่างตรงนี้ก็มีนะคะ เก็บออกให้หมด ไหนๆก็ทำความสะอาดแล้วก็อย่าลืม อย่าลืมนะคะ เช็คดูระดับของน้ำมันจักรด้วยค่ะ โอ้โห ทุกคนดูดิ เต็มเลย เห็นไหม เนี่ย สิ่งสำคัญเลยนะคะ ต้องบำรุงรักษาให้ดีก็คือจักรของเรา ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ